ตำโลด
แล้วก็มีแต่ตำบักหุ่งอย่างเดียว
ตำบักหุ่งอย่างเดียว
สิบ่มีถั่วมีแตง มันสิมีตำป่า
อ้อ
ตำลาว ตำปู ตำหอย
อ๋อ แล้วคนแถวนี้เขาชอบกินเป็นตอน ๆ เป็นปลาร้าเป็นตัวกันเหรอ?
แม่นเป็นตอนนี่สิมีทุกจานทุกถุงให้เพิ่น
เหรอ อุ๊ย แล้วปลาร้าเราเป็นสุกหรือว่าเป็น
ซื้อมาไว้ปลาร้าเรานี่มันสิ โตมันสิ น้ำมันสุก
เออ
แต่ว่าโตมันนี่สิครึ่งสุกครึ่งดิบ
คือน้ำอ๋อ
เพราะว่ามันน้ำมันพอดีเราจะเอาตอนมันลง
จ้ะ
ตอนมันสิได้นิ่มนิ่ม
ตัวน้ำปลาร้าเนี่ยเราต้มสุกเลยนะแล้วก็เอาปลาตอน
ต้มสุก
ๆ เนี่ยค่อย ๆ ลงตามไป ให้มันกึ่งสุกกึ่งดิบหน่อย ถ้ามันสุกเกินมันเละเหรอ
แม่นมันเละมันก็ตักบ่มันก็บ่เป็นโตแม่น
มันก็จะไม่เป็นตัวแบบนี้ คือปลาร้า มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองชิมกันหน่อยดีกว่านะครับว่า สมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับ คือยายจันเนี่ยตำมาให้สองครกนะครับ เป็นตำปูปลาร้าอยู่ทางนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตำป่า อันนี้ก็จะรวมหลายอย่างมีหอยมีปูมีปลาร้าเป็นตอนๆมาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆนะครับ ร้านนี้ก็จะมีไก่ทอดมาให้ด้วย นี่แบบนี้นะฮะ ตำปูปลาร้านะครับ คือเห็นสีก็รู้เลยว่าเผ็ดแน่นอนนะครับ อืม ถูกต้อง ตัวปลาร้ากลิ่นหอมมากนะครับ ไม่รุนแรงเลย แล้วก็เผ็ด เผ็ดสมชื่อนะฮะ อันนี้คือ เป็นครกปกตินะครับ ไม่ได้สั่งว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมากอะไร เอาแบบตามยายจันเลยอะ เผ็ดอยู่แล้ว ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วชอบกินเผ็ด ถูกต้องเลย ใช่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชอบกินเผ็ดก็ต้องบอกยายจันหน่อย รสชาตินะครับ ตรงตามตำราของตำปูปลาร้านะครับ เขาจะออกแบบเค็มเผ็ดแบบนี้นะครับ จุดเด่นของเขานะครับ จะให้ตัวปลาร้านี่มาเป็นตอนๆแบบนี้เลยนะฮะ ใครชอบนี่กรี๊ดกร๊าดแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกภูไม่เคยกินแบบ ปลาร้าแบบเป็นตอนๆแบบนี้เลยนะฮะ เคยกินแต่ส้มตำปูปลาร้านะครับ พอกินตัวเนื้อที่เป็นตอนๆเข้าไปด้วยนะครับ มันจะเพิ่มความเค็มมีความนัวอยู่ในนี้นะครับ อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ คนเยอะมาก ติดเที่ยง พอเที่ยงมานี่คนมาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะฮะ สั่งส้มตำคนละจานสองจานนะครับ โปะหอยลงไป อุ๊ย ตำป่าอร่อยนะ หอยเชอรี่ครับ สะอาดมาก แล้วกรุบกรุบกรุบเลยอะตำป่าผมรู้สึกว่าจะเผ็ดน้อยกว่าตัวตำปูปลาร้านะครับ ในนี้ก็จะมีหน่อไม้นะครับ แล้วก็จะมีแน่นอนมีมะละกออยู่แล้วนะฮะ แล้วก็จะเป็นพวกผักต่างๆนะครับ มีผักชีใบร่งใบเลื่อยนี่อยู่ในนี้หมดแล้ว มีหอยอยู่ด้วย แล้วก็มีปูด้วยนะครับ คือรวมๆมาเลยอ่ะ นี่นี่อันนี้เป็นหน่อไม้ อืม ไก่ทอดอร่อย ถึงว่าหมดเร็วมาก คือเดี๋ยวผู้จะบอกเทคนิคให้ถ้ามากินร้านนี้นะครับ ร้านยายจันนะฮะ คือมาถึงปุ๊บ สั่งส้มตำเสร็จปุ๊บ สั่งไก่ทอดก่อนเลย แล้วก็ไปหยิบพวกนี้เครื่องเคียงทั้งหลายนะครับ หนังกงหนังไก่ ไข่ต้มอะไรพวกนี้หยิบมาไว้ที่ตัวก่อน เพราะว่าหมดเร็วมาก เนี่ยโชคดีมากผู้หยิบมาหมดแล้วนะครับ เนี่ยหันมาอีกทีจะสั่งเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ หมด เกลี้ยงนะครับ แล้วราคาไม่แพงนะครับ คือส้มตำเนี่ยครกละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนไก่เนี่ยไก่ทอดนะครับ ก็จะมีส่วนถ้าเป็นปีกนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท ถ้าสั่งสะโพก ห้าสิบ นะครับ จานนี้ก็สั่งมาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะครับ ก็เป็น เจ็ดสิบห้า บาท ส่วนเครื่องเคียงต่างๆนะครับ หนังไก่ ยี่สิบห้า ถ้าเป็นไข่ต้มเนี่ยเป็นไก่ไข่เป็ดนะครับ ได้สองฟอง ยี่สิบ บาท ปลาทอดนี่ก็ ยี่สิบ บาทนะครับ ข้าวเหนียว สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้กินไป สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็แวะมาได้ มาอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็ลองแวะมาชิมดูได้นะครับ ร้านยายจันนะครับ ตำบรรลือโลก เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง ห้าโมงเย็นนะ